อย่าโกงกูนะมึงครบเจ็ดวันแล้วนะมึงฟังกูนะโทรศัพท์มึงครบเจ็ดวันแล้วนะ มึงจำได้ไหมที่กูสัญญาไว้ว่าถ้าครบเจ็ดวันมึงจะติด สัญญานะไอ้สัตว์ โอเคขอบคุณมากเลย เฮ้ย มีใครมาปะไม่มีไม่มี โอเค ออกผจญภัยไปเกาะสกายเปียกันเลย เพิ่งรู้แม่งโคตร ตอนแรกไม่เห็นไอ้ไอ้ ไอ้บั๊ก มันไม่ใช่ว่าบั๊ก เป็นว่าเป็น ความผิดพลาดของเกม อย่าพึ่งนะปุ่มอย่าพึ่งนะอย่านะ ครบเจ็ดวันแล้วครับชาวคาวทุย โอเคไปเดินน่ะ เฮ้ย กูต้องฟาร์มตามเพื่อนอีกแล้ว ไม่เหมือนรอบที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะเหมือนเดิมเลย อยู่ดีๆแม่งก็ค้างไปตรงนู่นเพราะที่กูไม่ได้กดไปตรงนู่น เปิดช่องฟุตแชทไว้แล้วกัน เผื่อมีใครมา ไม่เหอะมันจำกูได้ไหมไม่ไม่ มา กูเดินถูกเลนไหมเนี่ย ไปเดินหน้าไปเกาะสกายเปีย